ครับนางสาวกันนิกาอุดรพินพร้อมคณะนะครับ ก็จะได้ร่วมเลยนะครับคณะที่เดินทางมาจากอบจ.kalasin นะครับผม ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ
ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ดิฉันนางสมประสงค์สุพัฒนาพงศ์ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานฟ้อนสักการะพระประชาชนบาล และงานเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาล นมัสการพระพรหมภูมิปโล ครั้งที่10งามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอสหัสขันธ์และจังหวัดkalasinธุ์ 4. การประกวดธิดาเทโว 5. การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแดนเซอร์ 6. งานมหกรรมสินค้ามีการฟ้อนสักการะทุกวัน 13. การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น 14. การแสดงดนตรีศิลปินรับเชิญจากศิลปินเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านซึ่งประกอบด้วยขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูปเทวดาดีโดยเฉพาะวัดพุทธาวาสภูสิงห์คณะสงฆ์จังหวัดkalasinธุ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดkalasinธุ์เทศบาลตำบลโนนน้ำเกลี้ยงเทศบาลตำบลโนนศิลาเทศบาลตำบลนามะเขือองค์
สมาชิกสภาผู้แทน จังหวัดkalasinธุ์อดีตรัฐมนตรี สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร จังหวัดkalasinธุ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดkalasinธุ์ ได้มอบหมายให้กระผมนายประยงค์โมกภา รองนายก มาผมได้ขออนุญาตแนะนำนะครับ นาย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด kalasin เขตอำเภอ สหัสขันธ์ เสนา สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด kalasin เขตอำเภอหนองกรุงศรี นายธินพลศรีทเรศ ผู้แทน ท่านบุญรินนางพันลิกาดลรัก ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัด kalasin นายบุญกว้าง เนตรเสนา ไผ่พุทธ หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา นาง พักสิริผลเรือยวนากล ผู้อำนวยการกองส่งเสริมคุณภาพชีวิต หรือผอ.มุก นะครับ
ภูมิปโลนะครับในส่วนของ พิธีสักการะพระประชาชนบาลนะครับได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอสหัสขันธ์ครับ แล้วก็ ชุดที่2ครับ มอบให้กับทางท่านสจแผนนะครับโครงการต่างๆนะครับ ครับและชิ้นที่3ครับนี้ก็มีส่วนสนับสนุนงบประมาณหลายๆด้านนะครับให้กับโครงการต่างๆของสหัสขันธ์นะครับ แล้วโอกาสเดียวกันครับท่าน ครับในโอกาสนี้ก็มีท่าน ประธานสินธุมานะครับ อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด kalasin ครับปัจจุบันท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นที่ปรึกษาของท่านนายกท่าน ใน
ครับ4บทเพลงรวดนะครับเริ่มจากเพลงแรกก็จะเป็นเพลงบูชาออกพรรษาเพลงน้อมสักการะพระประชาชนบาล
แท้แล้ว
ถิ่นไดโนเสาร์ เล่าลือทั่วแคว้นแดนไทย สาวผู้ ราชื่นใจ ผูกพักสัมพันธ์เอาไว้
พร้อมกันนี้นะคะท่านก็ยังสามารถมาจับจ่ายซื้อสินค้าจากผลิตภัณฑ์โอท็อปทั้งในเต็มที่เลยค่ะ
ครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับในแต่ละวันนะครับส่วนของเวทีกลางก็จะมีการ ไฮไลท์จะอยู่ที่วันสุดท้ายนะ
ส่วนที่เวทีกลางก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีการจัดการแสดงตั้งแต่ช่วงเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ครับครองในการแสดงชุดคีตะมวยไทยโคกใสนครนะครับชุดที่2จากตำบลภู
ส้มปลาออกมาแล้วเป็นผ้าถุงแม่นบอล ตัวแม่สภาพได้ดีแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าซอยถุงซัก
แม่รับผู้เดียวเลยสุดท้าย ไปเอา
อันนี้ค่ะ อยู่ย่านตลาดค่ะ ย่านตลาดค่ะ
กันอยู่สนะ
ค่ะ ใช่พี่น้องค่ะได้พี่น้อง อันผู้ลังคน มาแต่หึง คนข้างหลัง
พระประชาชนบาลตำบลโนนดีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานงานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มอาชีพต่างๆในจังหวัดกาฬสินธุ์และต่างจังหวัดมากกว่า100
ผลิตภัณฑ์โอท็อป ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด กลุ่มผู้ผลิต คุณยุทธหล่อตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มอบให้คณะของกระผม มาร่วม จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมให้ขออนุญาต
สสบุญเลื่อนนะครับและคณะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราซึ่งวันนี้ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
อายไม่มีคู่ลำไม่ต้องอายใคร มาจากพ่องามคำนี้ สวัสดีเชิญลำเข้ามามัวช้าอยู่ใหญ่ เสียงเพลงร้องบานสุริโยเฟืองรุ่งเรืองรัศมี นอนกำลังจะหลับดีพอตื่นขึ้นมาฝันเห็นแต่หน้าเธอ ฉันจำได้เสมอคิดถึงไกลละเข้าไปอีกนิด คิดคิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำลูกหล่อเขาเชิญมาเล่น เนื้อเย็นขอเชิญมาลำมองมาละเนย ไกลละเข้าไปอีกนิด คิดคิดเข้าไปอีกหน่อย
ที่ จะเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ลำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยแล้วก็หายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า ควันอกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล
แล้วก็เพลง
ยายโยกสะโพกแกว่งไกวยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า
สากลนะครับเป็นสากล
ไทยนำสัตว์ลายฝรั่งยักคิ้วสูงต่ำฝรั่งเหลือกตา อดีตฝรั่งร้องโฮโอโฮนึกวัน ดึงลากกระชากกอดกันฟัดคนหัวสั่นเสียงลั่นเวที เราเต้นโชว์แบบโลกคึกคักทักทายหายวับลงจากเวที พอเสียงเพลงมาลายหายสิ้นฝรั่งไม่ดิ้นก็หนีถิ่นไทยแลนด์ฝรั่งไม่
ท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันยืนอยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งท่านเป็นผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านประยงโมกพารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตท่านผอ.เฉลิมขวัญสุริยะวนากุลค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเกี่ยวกับบทบาทสำคัญนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในการมีส่วนร่วมในการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูมิปโลในครั้งนี้ค่ะ
เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนะครับในการ อนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมอันดีงามของชาติไว้ที่อำเภอสหัสขันธ์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้สนับสนุน งบประมาณ เพื่อที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอนะครับได้ช่วยกันอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามในครั้งนี้ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะนับได้ว่าท่านมีบทบาทสำคัญนะคะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาโดยตลอดนะคะท่านผอ.เฉลิมขวัญสุริยะวนากุลท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตค่ะขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะคะกองส่งเสริมคุณภาพชีวิตมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะก็นำเรียนนิดนึงนะคะว่าการจัดกิจกรรมประเพณีของจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกกิจกรรมทุกอำเภอนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ได้สนับสนุน ในการอนุรักษ์ศิลปะประเพณีทุกอำเภอทั้ง 18 อำเภอนะคะและหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะประเพณีต่างๆแล้วเราก็ต้องมองว่าทำอย่างไรให้พื้นที่มีการกระจายตัวของการจับจ่ายใช้สอยนะคะโดยเฉพาะการช่วงนี้เราต้องกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกันเราก็ต้องมีการจัดให้มีการรวบรวมของดีทั้ง 18 อำเภอนะคะมาให้พี่น้องประชาชนอย่างเช่นในวันนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ในการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะแล้วก็สักการะพระประชาชนบาลในครั้งนี้เราก็มีสินค้าของดีของที่ระลึกทั้ง 18 อำเภอนะคะจากกลุ่ม OTOP นะคะมาให้ผู้ที่มาร่วมงานนะคะซึ่งแต่ละปีมาเป็นหลายหมื่นคนนะคะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วเราก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาอย่างนี้ก็จะได้เห็นได้ช่วยผู้ประกอบการในการที่จะ สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่หากเราจัดงานประเพณีแล้วเราแน่นอนว่าต่อไปนี้เราต้องยกระดับในเรื่องของการ กระตุ้นเศรษฐกิจก็คือให้กลุ่มผู้ประกอบการแล้วก็ให้ประชาชนได้มีโอกาสได้มา จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ดูของที่ระลึกของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 18 อำเภอค่ะ
ค่ะในขณะนี้นะคะดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นพ่อเมืองชาวอำเภอสหัสขันธ์ของเราค่ะท่านนายอำเภอสหัสขันธ์นะคะท่านตระกูลหนูนินค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะเกี่ยวกับความเป็นมาของงานประเพณีในครั้งนี้ค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าในส่วนของประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลเนี่ยของเราเนี่ยก็จะทำในช่วงของเทศกาลออกพรรษานะครับซึ่งอำเภอสหัสขันธ์ของเราเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมประเพณีมาแล้วเนี่ย15 ปีนะครับปีนี้ก็จะเป็นปีที่16นะครับเนื่องจากในส่วนของตัวหลังจากสถานการณ์โควิดแล้วเนี่ย เราในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับรายได้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีผลกระทบนะครับ เราก็เลยมีในส่วนของตัวคณะกรรมการนะครับก็ได้มีการคิดกันว่า งานประเพณีของเราเนี่ยก็ควรจะยกระดับในส่วนตรงนี้และส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นเราก็เลยขยายนะครับการจัดงานจากที่เราจัดงานกันแค่1วันหรือ2วันนะครับเราขยายเป็น7วันแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งส่วนสำคัญเองเนี่ยก็คือทางอบจ.นะครับซึ่งได้อุดหนุนในส่วนของตัวงบประมาณมาให้เราโดยตลอดทุกๆปีนะครับอุดหนุนผ่านมาทางในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับรวมทั้งในส่วนของตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เองเนี่ยก็ อุดหนุนมาในพื้นที่ของตัวสหัสขันธ์ของเราด้วยนะครับเพื่อให้การจัดเตรียมการของเราเนี่ยเป็นการส่งเสริมนะครับซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของเราอยู่แล้วนะครับส่งเสริมวัฒนธรรมการท้องถิ่น วัฒนธรรมในพื้นที่นะครับเป็นการส่งเสริมในเรื่องของตัวพุทธศาสนานะครับกิจกรรมประเพณีนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ที่อบจ.เนี่ยก็มีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วซึ่งก็อำเภอสหัสขันธ์เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งนี้เองเนี่ย แม้ว่านะครับช่วงสถานการณ์โควิดของเราเนี่ยการจัดงานของเราเนี่ยเราก็คงยังต้องมีการป้องกันนะครับอยู่ในมาตรการที่จะต้องกำหนดในเรื่องของความปลอดภัยของคนที่มาเที่ยวงานด้วยครับ
ค่ะและไฮไลท์สำคัญของงานมีอะไรบ้างคะ
ไฮไลท์สำคัญของเราเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมก็คือวันที่ 10 นะครับในส่วนของตัวพิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งเราก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้านะครับมีในส่วนของตัว เทวดานางฟ้านะครับก็จะเดินลงมาจากบันไดสวรรค์นะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัว พระสงฆ์นะครับก็จะเดินลงมาแล้วก็ในส่วนของตัวจะมีขบวนตักบาตรเทโวโรหณะตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับซึ่งวันนั้นเองเนี่ยก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมในวันนั้นด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก